อันที่สองเนี่ยนะคะ เหมือนกันเลยแต่ว่าเขาไม่ได้แบ่งเป็นสามส่วนแต่เขาแบ่งเป็นห้าส่วนเนี่ยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตัวส่วนนี่เป็นห้าแน่นอนค่ะตัวส่วนเป็นห้าแน่นอนเห็นไหมแบ่งเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมคะอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมคะทุกหน่วยเนี่ยมันแบ่งห้าเหมือนกันเห็นไหมสองสามสี่ห้ามันแบ่งห้าหมดเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใส่ส่วนห้าเลยค่ะแน่นอน อ่ะทีนี้ถามว่า D D หนูจะตอบว่าอะไรคะไอจุด D ตรงเนี้ยมันคืออะไร จุด D ตรงเนี้ยมันคืออะไร จุด D เนี่ยจุด D เนี่ยจุด D จุด D มันคืออะไร มันเลยอะไรมาให้ดูว่ามันเลยอะไรมาจาก
มันเลยติดลบหนึ่งมาค่ะ
เลยลบหนึ่งมาค่ะ
มันเลยติดลบหนึ่งครูก็ติดลบหนึ่งไว้ก่อนเลย แล้วมันเลยติดลบหนึ่งมากี่ขีด
ก็มันเจ็ดลบศูนย์ สาม
ติดลบหนึ่งมาสามขีดค่ะ
สามขีดก็สามค่ะส่วนอะไรอ่ะมันแบ่งกี่กี่ส่วนเท่ากัน
ส่วนห้าค่ะ
ห้า
ห้าส่วนค่ะ
ห้า ก็แค่นี้ครูก็ตอบลบหนึ่งเศษสามส่วนห้านะคะ ก็ตอบเหมือนครูเลย นะคะต่อไป e e มันเลยศูนย์มาถึงหนึ่งส่วนหรือยังเนี่ยมันมันเลยมาถึงหนึ่งหรือยัง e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 
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีส่วนที่เป็นจำนวนเต็มแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นเศษส่วนธรรมดา อ่ะมันเลยศูนย์มากี่ขีดจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
สี่ขีดค่ะ
สี่ขีดก็ต้องเป็นสี่ส่วนอะไรคะ
ห้าค่ะ
สี่ส่วนห้าค่ะ
สี่ส่วน แต่ว่ามันเลยมาทางซ้ายมือหนูจะตอบเป็นสี่ส่วนห้าไม่ได้หนูต้องตอบ
ติดลบสี่ส่วนห้าค่ะ
ลบ ถูกต้องค่ะต้องตอบลบสี่ส่วนห้าค่ะนะ ต่อไป F ค่ะ F F มันเลยศูนย์มากี่ขีดคะ
สองขีดค่ะ
สองขีดค่ะ
สองขีดก็จะเป็นสองส่วนอะไรคะ
ห้าค่ะ
สองส่วนห้าค่ะ
สองส่วนห้าซึ่งอันนี้มันเลยมาทางขวามือขวามือน่ะเป็นบวกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ลบนะก็ตอบสองส่วนห้าได้เลยนะคะเห็นไหมไม่ยากนะคะไม่ยาก ทีนี้มาดูหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบเศษส่วนบ้างนะคะหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบเศษส่วน มีหลักเกณฑ์พิจารณาดังนี้นะคะ หนึ่งให้ดูว่าตัวส่วนนะคะมันเท่ากันหรือยังการเปรียบเทียบเศษส่วนง่ายๆเลยคือต้องดูว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยังตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ข้างล่าง นะคะถ้าตัวส่วนเท่ากันทำไมต้องตัวส่วนเท่ากันนะคะอ่ะครูมีเค้กอยู่สองก้อนนะคิดว่ามันเท่ากันนะ แล้วครูแบ่งออกเป็น แล้วครูแบ่งออกเป็น ห้าส่วนเท่าเท่ากันนะ แต่คนนึงเนี่ยนะคะได้กินไป สองในห้านะคะได้กินไปสองชิ้นในห้าชิ้นแต่อีกคนนึงเนี่ยได้กินไปสามชิ้น ในห้าชิ้น ใครได้กินเยอะกว่ากัน ใครได้กินเยอะกว่ากัน
สามส่วนห้า
สามค่ะ
สามใน
ค่ะ
สามในห้าค่ะ
ส่วนก่อน ถูกต้อง เราสามารถเปรียบเทียบได้เมื่อเรารู้ว่าตัวส่วนมันเท่ากันเพราะอะไรคะเพราะว่าเรารู้ว่าอ๋อก้อนเค้กมันเท่ากัน ถูกไหมคะก้อนเค้กมันเท่ากันถ้าคนนี้ได้กินสองชิ้นคนนี้ได้กินสามชิ้นก็แน่นอนว่าคนนี้ได้กินเยอะกว่าคนนี้ได้กินสามชิ้นเยอะกว่าแต่ถ้าสมมติว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากันอย่างเช่น คนหนึ่งเนี่ยนะคะได้กินเค้กที่แบ่งออกเป็นสองสองชิ้น แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยได้กินเค้กที่แบ่งออก เป็น ชิ้น ชิ้นเป็นแปดชิ้นเอ้ยเป็นหกชิ้นนะคะครูบอกคนนึงได้กินหนึ่งในสอง อีกคนนึงได้กิน สองในหก ถ้านักเรียนไม่รู้ว่ามันความหมายคืออะไรหนึ่งในสองกับสองในหก นักเรียนบอกอ้าวคนนี้ได้กินหนึ่งชิ้นนะน้อยกว่าคนนี้เป็นไปได้ไหมมันมันเปรียบเทียบกันได้เลยหรือไม่คะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าคนนี้ได้กินหนึ่งชิ้นก็จริงแต่หนึ่งชิ้นเนี่ยจากจากทั้งหมดสองชิ้นเองนะ นะคะแต่คนนี้ได้กินตั้งสองชิ้นก็จริงแต่ว่ามันแบ่งออกเป็นหกชิ้นเลยนะ นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรู้ว่ามันแบ่งเท่าหรือไม่เท่าเนี่ยเราต้องดูตัวส่วน นะคะว่าตัวส่วนเนี่ยมันมันเท่ากันหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ตัวส่วนเท่ากันคือการหาอะไรเอ่ย
หาคอโลนอค่ะ
ถูกต้องค่ะหาคอรนอนะคะหาคอรนอของตัวอะไรตัวเศษหรือตัวส่วน
ตัวส่วนค่ะ
ส่วนค่ะ
ตัวส่วนค่ะเราหาคอรนอเพื่อที่เราจะได้ใช้เกณฑ์การแบ่งชิ้นเค้กเท่าๆกันนะคะถ้าเรายังได้ตัวส่วนไม่เท่ากันแปลว่าคุณยังแบ่งชิ้นเค้กไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันไม่ยุติธรรม นะคะคุณต้องหาคอรนอก่อนมันถึงจะแบ่งเป็นแบบชิ้นเท่าๆกันมันถึงจะยุติธรรมนะคะ อ่ะทีนี้รู้แล้วรู้หลักเกณฑ์แล้วนะคะ อ่ะอย่างเช่นตัวอย่างต้องการเปรียบเทียบสามส่วนเจ็ด กับห้าส่วนแปดนะคะ หาคอรนอค่ะคอรนอของเจ็ดกับแปดคืออะไร
ห้าสิบหกค่ะ
คือห้าสิบหกค่ะเพราะฉะนั้นครูก็ต้องเอาเจ็ดเนี่ยคูณอะไรถึงจะได้ห้าสิบหก
คูณแปดค่ะ
แปดค่ะ
ค่ะเนี่ยครูก็ต้องเอาเจ็ดคูณแปดแต่ถ้าครูจะคูณแปดเนี่ยตัวเศษต้องคูณด้วยนะเพราะว่ามันจะได้เป็นเศษส่วนที่เท่ากันนะคะไม่งั้นถ้าหนูคูณตัวล่างตัวเดียวเนี่ยมันกลายเป็นเศษส่วนคนละเศษส่วนกันเลยถ้าหนูคูณแปดด้านล่างหนูก็ต้องคูณแปดด้านบนคูณเสร็จหนูได้ยี่สิบสี่ส่วนหกโอเคเอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้ก่อน ต่อไปแปดคูณอะไรได้ห้าสิบหกอ่ะเพราะว่าคอรนอห้าสิบหกแปดคูณอะไรคะ
แปดคูณเจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
ใช่แปดคูณเจ็ดค่ะเพราะฉะนั้นตัวเศษข้างบนก็คือเลขห้า ห้าก็ต้องคูณเจ็ดด้วยนะคะตัวล่างคูณอะไรตัวบนคูณด้วยนะคะจะได้เป็นสัดส่วนเดิมนะคะเศษส่วนเดิมก็เลยได้เป็นสามสิบห้าส่วนห้าสิบหกออกมาทีนี้เปรียบเทียบได้หรือยังถ้าคุณแบ่งออกเป็นห้าสิบหกส่วน คุณได้กินยี่สิบสี่กับคุณได้กินห้าหกเลือกอันไหนคะดีกว่าได้กินเยอะกว่า
เปรียบเทียบได้แล้วค่ะ สามสิบห้าส่วนห้าสิบหกค่ะ
สามสิบห้าส่วนห้าสิบหกค่ะ
อ่าถูกต้องนะคะแต่ครูมีวิธี ดีกว่านั้นอีกนะคะถ้าสมมุติว่า จริงๆแล้วการเปรียบเทียบเนี่ยนะคะมันไม่ได้มันไม่ได้ฟิกตายตัวว่าคุณจะต้องใช้วิธีไหนนะคะอยู่ที่ว่าจริงๆครูไม่ค่อยชอบใช้คอรนอถ้าตัวเลขมันไม่เยอะมาก ครูดูอันนี้ก่อนเลยครูดูสาม ครูดูสามส่วนห้าก่อนเลย ไอ้สามส่วนเจ็ดนะคะกับห้าส่วนแปด ครูดูแค่ครูขี้เกียจหาคอรนอครูดูว่าสามส่วนเจ็ดเนี่ยครูมีเจ็ดชิ้นแต่ครูได้กินสามชิ้นเนี่ยครูได้กินถึงครึ่งหรือยัง ครูได้กินถึงครึ่งก้อน
ยังไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึง แต่ถ้าครูแบ่งเค้กออกเป็นแปดชิ้นครูได้กินห้าชิ้นครูได้กินถึงครึ่งหรือยัง
ถึงแล้วค่ะเกินด้วยค่ะ
ถึงแล้วเกินครึ่งด้วยแปลว่าครูได้กินอันไหนเยอะแน่นอน
ห้าส่วนแปดค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยแค่นี้ครูไม่ต้องหาคอรนอนะ แต่อย่างที่บอกคือมันก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่าบางข้อมันดูไม่ออกอย่างเช่นถ้าสมมติมันเป็นสี่ส่วนเจ็ดกับห้าส่วนแปดเนี่ยมันดูไม่ออกนะคะ ถ้าดูไม่ออกทำไงล่ะครูอ่ะเนี่ยถ้าดูไม่ออกต้องหาคอรนอไหมก็ไม่อีกค่ะถ้าครูไม่อยากหาคอรนอขี้เกียจครูไม่ชอบเป็นคนมาทำอะไรอย่างนี้ครูทำไงคะ มันก็เหมือนกับการหาคอรนอแหละแต่ว่า คือพอเราหาคอรนอแล้วเนี่ยเรารู้แน่นอนว่าตัวส่วนมันจะต้องเท่ากันใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวส่วนยังไงก็เท่าแล้วฉันก็รู้อีกว่ามันก็คือการที่เอาเจ็ดไปคูณแปดเอาแปดไปคูณเจ็ดแล้วตัวเนี่ยสี่ก็ต้องไปคูณแปดด้วยห้าก็ต้องไปคูณแปดด้วยเพราะฉะนั้นครูก็เลยเลี่ยง ที่จะไม่ต้องคูณตัวส่วนเลี่ยงทำไมครูก็คูณยังไงมันก็ได้ห้าสิบหกเนี่ยเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยคูณยังไงก็ได้เท่ากันนะคะ ครูก็เลยคูณแค่ เอาแค่ตัวเนี่ยคูณไขว้ขึ้นไปเนี่ยคูณคูณไขว้ขึ้นไปแปดสี่เป็นสามสอง เจ็ดห้าเป็นสามห้าครูถามว่าครูได้กินเค้กอันไหนเยอะกว่าสามสองกับสามห้า
สามห้าค่ะ
อ่ะก็ตอบแค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะ ได้แล้วแค่นี้เอง หนูไม่ต้องมาเสียเวลาหาคอรนอก็ได้เจ็ดแปดเป็นห้าสิบหกแปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหกยังไงก็ได้เท่ากันนะคะแต่ครูไม่ได้สนใจว่าตัวส่วน มันจะเป็นเลขอะไรนะคะแต่ขอให้มันเท่ากันนะมันเท่ากันแล้วล่ะ แต่มันจะเป็นเลขอะไรก็ช่างมันแต่ครูสนใจแค่ตัวเศษเท่านั้นเอง นะคะสนใจแค่ตัวเศษเท่านั้นเองอะ อย่างเช่นหนึ่งส่วนสองกับสามส่วน สามส่วน ห้า อ่ะ ครูจะใช้วิธีไหนดีระหว่างอ่ะครูจะใช้วิธีไหนดีครูหาคอรนอดีไหม
ไม่ดีค่ะ
หาอะไรดีกว่าเร็วกว่าเร็วกว่า
ไขว้ค่ะ
คูณไขว้ก็ได้ค่ะแต่จริงๆอ่ะครูมองออกเลยเนี่ยหนึ่งส่วนสองมันคือครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ
ค่ะ
สามส่วนห้าคือครึ่งหรือเกินครึ่ง
เกินครึ่งค่ะ
เกินครึ่งค่ะ
เออเกินครึ่งย่อมดีกว่าอยู่แล้วเห็นไหมจบนะคะแค่นี้เองไม่ต้องคูณไขว้นะคะแต่ถ้าคูณไขว้ได้ไหมล่ะครูได้เอาห้าห้าขึ้นไปคูณหนึ่งสิเป็นห้าสองไปคูณหกเอ้ยสองไปคูณสามนี่เป็นหกยังไงครูก็ตอบฝั่งขวามือครูอยู่ดีเห็นไหมคะไม่ว่าจะใช้วิธีไหนนักเรียนก็ได้คำตอบเดียวกันถ้านักเรียนหาถูกต้องนะคะ